คลิปนี้นะคะสำหรับมือใหม่อยากอัดคลิปลง TikTok ค่ะ โอ้อัดคลิปลง TikTok ง่ายมากเลยนะคะ มีวิธีการยังไงนะคะ ตามไปดูได้เลย อัดคลิปสร้างตัวตนบน TikTok ง่ายๆทำแบบนี้ค่ะ มาที่ปุ่มบวกด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วขึ้นหน้านี้นะทุกคนนะคะ มาดูด้านล่างสุดนะคะ คุณสามารถนะคะเลือกคลิป 15 วินาที หรือจะอัดที่ 60 วิ หรือจะอัดที่ 3 นาทีก็ได้นะคะ อาจจะเลือกเผื่อไว้ก็ได้นะ เราอาจจะใช้ไม่หมดนะคะ ส่วนมากเดือนจะเลือกไว้ที่ 60 วินาทีนะคะเสร็จแล้วก็มาที่เอฟเฟกค่ะนะคะ ใครอยากได้เอฟเฟกสวยๆนะคะ แต่งให้หน้าฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งนะ ก็เลือกได้อะสมมติเดือนเลือกอันนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ไปที่ปุ่มสีแดงกดอัดคลิปได้เลยจ้า ง่ายไหมคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ให้เดือนด้วยนะ แล้วก็มีคำถามอะไรก็เม้นบอกไว้ได้เลย